สวัสดีครับ เอฟ ซี มีดเดินป่าครับ วันนี้นะครับด้านหลังผมนะครับเพิ่งทำเสร็จมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นมีดอิเน็ต ด้ามประกบนะครับ หรือว่าด้ามฟูลแทงนะครับ ก็ ยังราคาเดิมนะครับ ราคา แปดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีซองใส่มีดให้นะครับ ราคานี้ถือว่าถูกที่สุดเลยนะครับ ท้าชนทุกค่ายครับผม ชุดนี้มีอยู่ทั้งหมด สอง สี่ หก เจ็ด มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด เล่มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียด ทั้ง เจ็ด เล่มกันเลยครับ ไปครับ สมการรอคอยนะครับผมชุดนี้ สวยงามใบอ้วนๆนะครับ สำหรับสายลุยงานหนักๆเลยนะครับผม แม่แจ่มมาก ชุดนี้มีผิวไฟอยู่สองเล่ม ขัดขาวอยู่ห้าเล่มนะครับ ราคาเดิมครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท พร้อมส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ย้ำนะครับ ไม่มีซองใส่มีดนะครับ ไม่มีซองใส่มีดนะครับ ซื้อแบบนี้ครับ ถูกดีครับ ซองใส่มีดมันแพงครับ ไม่ต้องซื้อครับ เพื่อนๆสะดวกไป ไปหา ทำเองหรือซื้อที่อื่นได้นะครับ เพราะว่าซองไข่เด็กผมเนี่ย ถ้าเป็นมีดยาว สิบ นิ้วถึง สิบเอ็ด นิ้วเนี่ย มันตกอยู่ หนึ่งพัน บาทนะครับ แพงกว่ามีดครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องซื้อซองที่ผมนะครับ นะเอาซื้อแต่มีดไปก็พอนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาทนี้ถูกที่สุดละนะครับ ท้าชนค่ายอื่นได้เลยครับ สวยแบบนี้นะครับ ด้ามไม้พยุงลายสวยๆ รูปแบบสวยอย่างนี้ครับ ราคา แปดร้อยห้าสิบ ท้าชนค่ายอื่นได้เลยครับ อ่ะ มา เล่มที่หนึ่งครับ ชุดนี้เห็นไหมครับ เรากรีดรองเลือด กรีดรองน้ำให้นะครับ อ่า ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้ว กว้าง สองจุดห้า นิ้ว สันหนา หกจุดห้า สันหนา หกจุดห้า มิล นี่ดูการปาดผิวซ้ายขวา เห็นเห็นรอยชุบไหมครับ เส้นเป็นเส้นเนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยนี่เนี่ยเป็นเส้นเนี่ยเล็กๆเนี่ย ยาวขึ้นมา นี่คือรอยชุบ กว่าเพื่อจะใช้ขึ้นมาจนถึงเนี่ยสามเซนนะครับ รับคมจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเลยตรงนี้มาก็เริ่มอ่อนแล้วนะครับ แต่ตรงนี้แข็ง เผื่อใช้ถึงตรงนี้ก็น่าจะสักสองปีนู่นแหละครับ แต่ถ้าใช้ทุกวันนะครับ ปีนึงไม่ถึง ถ้าคนไหนใช้ทุกวันนะ ปีนึงไม่ถึง พอรับทุกวันนะครับ ด้ามไม้พยูง ลายสวยด้วยครับ โอ้ ลายสวยมาก คุ้มเกินคุ้มถูกที่สุดนะครับ แปดร้อยห้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะครับ มาดูเล่มที่สองครับ ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้ว กว้าง สองจุดหก อันนี้กว้างนิดหนึ่ง สองจุดหก นิ้ว สันหนา หกจุดห้า มิล ปาดผิวด้านซ้าย ด้านขวา ด้ามไม้พยุง ลายสวยงามเลยครับ นี่ครับ ใส่หมุดอยู่ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ ห้า จุดนะครับ หมุดขนาด หนึ่งจุดเก้า มิลนะครับ สาม จุด แล้วก็หมุดโมเสสขนาด หก มิล หนึ่ง รูร้อยเชือกขนาด หก มิล หนึ่ง นะครับ ต่อมาครับเป็นงานขัดขาวครับ ใบมีดยาว สิบจุดสาม นิ้ว กว้าง สองจุดหก นะครับ สันอยู่ที่ หก มิลนะครับ สันอยู่ที่ หก มิล งานไล่ปลายนะครับ ดูครับ ปลายจะค่อยๆเล็ก ไล่ปลายหรือไล่หางหนูอันเดียวกันนะครับ ด้ามไม้พยูง อีกด้านครับ ต้องจับแบบนี้จะชัดหน่อย เล่มที่สี่ครับ ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้ว ใบกว้าง สองจุดห้า สันหนา ห้าจุดห้า มิล ด้ามไม้พยุง สีแดงสดแดงส้มนะครับ สวยมาก เล่มที่ห้า ใบมีดยาว สิบจุดสอง นิ้ว ใบกว้าง สองจุดห้า สันอยู่ที่ หก มิล สวยทุกเล่มจริงๆครับ ต่อไปครับเล่มที่เจ็ด ชุดนี้มีแปดเล่มนะครับ เล่มที่เจ็ดนี่ยาวกว่าเพื่อน ใบยาว สิบจุดห้า เลยทีเดียวครับ สิบจุดห้า นิ้ว กว้าง สองจุดหก ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อน ยาว สิบจุดห้า กว้าง สองจุดหก สันหนา หก มิล ถึงว่าน้ำหนักดี ด้ามทั้งหมดขึ้นรูปมาจากเหล็กแหนบ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันนะครับ เล่มที่แปดเล่มที่แปดนี่ก็ยาวนะครับเล่มที่แปดยาวสิบนิ้วครึ่ง สิบจุดห้า นะครับ กว้าง สองจุดหก เล่มที่เจ็ดกับเล่มที่แปดนี่ขนาดเท่ากัน ด้าม โอ้โหลายสวยมาก โอ้ยลายสวยจริงๆ สวยมากครับ นี่เลยครับ มีดอิเนบด้ามประกบครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ แอดไลน์นะครับ ใต้คลิปในช่องคอมเมนต์หรือในช่องรายละเอียดนะครับหรือว่า สแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับ สวยงามมากนะครับด้ามไม้พยุงเนี่ยสวยๆเลยครับดูเล่มนี้ดูลายครับ นี่ครับลายสวยมากไม่มีที่ติเลยนะครับปาดผิวไฟนะครับนี่ครับ ทั้งซ้ายและขวาเป๊ะเลยนะครับ เก็บรายละเอียดดีมาก สายลุยสายงานหนักนะครับอย่าพลาดเลยนะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ นี่ ถูกก็ถูกด้วยนะครับอ่ะเป็นเหล็กแหนบชุบน้ำมันนี่แหละครับนะใครสนใจ ทักมาได้นะครับแปดร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับสวัสดีครับ